เติมฝันสร้างอนาคตนะครับวันนี้ผมมาวัดปักบึงนะครับคุณผู้ชมครับมาหาพี่นารีรัตน์นะครับเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนมาหลายอาชีพแล้วแล้วตอนนี้เปลี่ยนอาชีพนี้มาเพราะว่าอยากจะอยู่ใกล้ลูกใกล้แฟนครับ ช่วงดรีมมี่เติมฝันสร้างอนาคต สวัสดีพี่นารีรัตน์
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้มาเนี่ยบอกคุณผู้ชมว่าพี่ยอมเปลี่ยนอาชีพเพื่อครอบครัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนพี่ขายอะไรมาก่อน
ขายอาหารตามสั่ง ขายก๋วยเตี๋ยว ขายลูกชิ้นข้าวแกง
โอ้โห ขายหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วนี่ก็เพิ่งมาเปลี่ยนมาขายกาแฟนี่กี่ปีละ
ก็ประมาณ สี่ห้า ปีค่ะ
ทำไมอยู่ดีมาขายกาแฟ
ก็ใกล้ลูกใกล้แฟนด้วยค่ะ
อ๋อแฟนทำงานอะไรฮะ
อ่าเป็นรปภที่โรงเรียนวัดปากบึงค่ะ
แล้วลูกล่ะ
ลูกก็เรียนที่โรงเรียนวัดปากบึงค่ะ
เข้าล็อกเลยนะฮะโอ้โหเปลี่ยนมาแบบนี้ได้ใกล้ครอบครัวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าอยากจะแต่งร้าน
ค่ะ
เพราะว่า
อยากให้ร้านสวยๆค่ะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับนอกจากเปลี่ยนอาชีพมาให้ดูแลครอบครัวได้แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนร้านให้สวยจะได้ขายดีๆนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนร้านนะครับให้พอเป็นจุดเด่นชอบไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบมากเลยนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมครับขายของนะครับมีอาชีพใหม่ได้อยู่ใกล้ครอบครัวมีความสุขเลยนะครับแวะมาอุดหนุนพี่นารีรัตน์ได้นะครับร้านขายที่ไหนครับ
ซอยวัดปากบึงค่ะ
ขายในกี่โมง
หกโมงเช้าถึงทุ่มครึ่งค่ะ
นะฮะแวะมาได้เลยวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้เติมฝันสร้างอนาคตเป็นต้นทุนหกเดือนเลยนะครับ สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ อิ่มยกก๊วนวันนี้เป็นผู้โชคดีที่ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ดูจากรูปแล้วสงสัยจะเป็นลูกค้าครีมเทียมตัวยงแน่นอนเพราะแต่ละคนถือแก้วกาแฟกินชานมชาเย็นชาเขียวแต่ถ้าวันนี้ผมจะให้กินชาบูบ้าง <laughs> จะรู้สึกยังไงเนี่ย
เห็นหุ่นแบบนี้กินนิดเดียวนะคะ จริงเหรอชาบูเซี่ยงไฮ้เลยนะ เห็นหุ่นแบบนี้ฟาเรียบนะคะ
เบื่อแล้วกินแต่ชาเขียว
เบื่อแล้วกินแต่ชานม
เบื่อแล้วกินแต่ชาเย็น
วันนี้เราจะมากินชาบู
ผมเทนเครือเดชครับ ผมวีรภาพครับ
ผมปอณัฐวุฒิ
ผมสมบัติครับโอ้โหพี่สมบัติเลยเหรอแก่ไปมั้ง
ผมแกเป็นทีสิริวัฒน์ครับ
ไอ้นะ
ทีสิริวัฒน์
ทีสิริวัฒน์มีที่ไหนเขามีแต่ซีสี่วัด
ทีสี่วัด
สงสัยเข้าวัดบ่อยเข้าทีสี่วัดเนี่ยเอาละครับวันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาขอกินฟรีครับผม
กินฟรีรวมกับผู้หญิงสิบคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วสี่คนนี้เตรียมเพลงแบบเขาเปล่า
มีครับผม
เพลงอะไร
สี่คนสี่คนสี่คนเล่ามาสี่คน
ไม่จริงอ่ะมาทั้งสิบคน มากันเป็นสิบขนาดนี้ผมเองก็สบายๆแล้วครับจัดให้ทานกันที่ร้านนี้เลย You Cuisine สุกี้เซี่ยงไฮ้ ร้านสุกี้สไตล์เซี่ยงไฮ้ที่มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครให้ผู้โชคดีได้ลิ้มรสกับเมนูชุดเซ็ตสุขภาพที่จัดมาทั้งผักทั้งปลาให้ผู้ที่ได้รับประทานแล้วมีสุขภาพแข็งแรงตามด้วยหมูสไลด์ออร์แกนิกปูทรงเครื่องห่อแพทองและแถมยังมีลูกชิ้นปูมังกรหยกหมูห่อสาหร่ายหมูทรงเครื่องหมื่นลี้น้ำซุปร้านนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะเป็นน้ำซุปหอยเชลล์สีทองหอมกรุ่นกินกับน้ำจิ้มสูตรเซี่ยงไฮ้ที่ต้องบอกว่าไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศจีนเพราะที่เมืองไทยเนี่ยก็มีแล้วอร่อยสุดๆ
ต้องบอกเลยว่าอาหารเขาเนี่ยไม่มีการ frozen นะครับก็คือแบบว่าทำวันต่อวันสดๆใหม่ๆเนื้อเนื้ออะไรนี่ทำใหม่นะครับอย่างเกี๊ยวเกี๊ยวอะไรเนี่ยเขาทำอย่างดีมาเลยโดยเฉพาะเครื่องดื่มร้านนี่หรือขนมเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีเครื่องดื่มแปลกใหม่นี่ดูอย่างชามะนาวที่คนนี้ได้ไม่มีการใส่น้ำแข็งลงไปแล้วก็ได้ลิ้มรสชาติชามะนาวที่แท้จริงนะฮะมีน้ำซุปถึงสามแบบนะครับมีน้ำซุปหอยเชลล์ต้มยำนะฮะแล้วก็เป็นน้ำซุปยาจีนนะ น้ำจิ้มนี่ก็มีสองแบบอยู่ตรงหน้าคุณแล้วนะครับ แบบที่สีน้ำตาลเข้มเป็นแบบเซี่ยงไฮ้อันนั้นเอาไว้จิ้มเนื้อนะส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นน้ำจิ้มสุกี้ของร้านเขาหรือว่าน้ำจิ้มชาบูเนี่ยนะก็คือเอาไว้จิ้มพวกผักพวกอาหารทะลงทะเลอะไรอย่างงี้นะพร้อมยัง มองตาเป็นมัน
กินพะแนงผัดไทยน้ำตกทอดมันกะเพราต้มยำกินส้มตำทุกคำมันต้องอร่อย กินตับห่านซูชิมัตตบะกิมจิหมูแดงข้าวซอยให้มันร้อยให้รำแต่แซ่บอีหลี ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉา
น้ำซุปที่นี่นะครับคุณผู้ชมถ้าจะทานเนี่ยนะฮะมาด้วยกันแบบเป็นคู่อย่างนี้เลยนะแยกได้หรือแบบว่าถ้าเกิดรักกันกลมเกลียวหม้อเดียวกันแบ่งเป็นสองน้ำซุปก็ได้นะโอ้โหนี่วันนี้เจ้าของร้านพี่โจเขาจัดให้เต็มที่เลย
ยั่วน้ำลายกัน เรื่องอ้วนไม่กลัวกลัวไม่ได้กิน ถ้าเป็นเรื่องกินตี๋อ้วนจัดให้ บ้านนอกบ้านกรุงเมืองนอกทั่วถิ่นขนมของกิน
พูดมากครับเจ้าของร้านแล้วบ๊วยชัยหน้ามาชิม อ้าย ชิมปุ๊บตื่นเลยคุณผู้ชม ลองแวะมานะครับร้านนี้ครับ You Cuisine นะครับวันนี้ต้องขอบคุณครีมเทียมดิมมี่นะครับพากวนทั้งหมดเนี่ยมาอิ่มอร่อยโดยไม่พูดไม่จากับผมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมาแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูกติกาได้เลยนะครับ
อาชีพไหนก็ได้ที่อยากกินตามฝันมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ขายลอตเตอรี่ตำรวจทหารพยาบาลและบัญชีหรืออื่นๆก็ได้เพียงส่งอาชีพและเมนูที่คุณอยากกินตามฝันพร้อมรูปถ่ายกับครีมเทียมดิมมี่แล้วส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ฝันอยากจะกินเป็นจริงได้ร่วมสนับสนุนโดยเงินได้ฝากสลากได้ลุ้นทองจากธนาคารออมสินโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาชิมนะครับมาได้เลยนะครับร้าน You Cuisine อยู่ที่ไหนครับพี่โจครับ
อยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ครับ โครงการ Crystal SB ชั้นสอง
เห็นบอกตอนนี้มีชุดพิเศษด้วย
ใช่ครับ เป็นชุดโครงการชุดหมูสุขภาพ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ
อ๋อ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ว้ายตายถูกจริงๆเลยรีบมาทานนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเองวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบไปทางร้าน You Cuisine เนี่ยทำเครื่องดื่มอร่อยๆแทนคำขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่สำคัญพวกเราอิ่มได้ต้องขอขอบคุณครีมเทียมดีมี่เติมฝันเต็มรสเย้ อย่าลืมเขียนมานะ